ทริปพิเศษปัญหาโลกแตกสำหรับนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังสนใจในการตกปลาสไตล์ชิงหลิวอยู่นะครับ หลายๆท่านกำลังจะเริ่มตกปลาสไตล์นี้ เป็นอีกหนึ่งแบบของการตกปลาที่น่าค้นหานะครับสำหรับท่านใดที่ตกเป็นอยู่แล้ว คงเคยประสบปัญหาในการตกชิงหลิวมาไม่มากก็น้อย แตกต่างกันไปตามสถานการณ์นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันที่เจอปัญหานี้ทริปนี้นะครับเป็นทริปการแก้ปัญหาที่ผมเจอในระหว่างตกปลา ผมจึงนำมาแบ่งปันให้กับนานาที่สนใจทุกๆท่าน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่นานาทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับผม ขอสวัสดีพี่ๆนานาเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fishing Moshi V สอง Channel ที่มีกู้อย่างที่ช่องรักบ่มีครับ ในที่ วี สอง วันนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ ผมเองก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับนานานักตกปลานะครับไม่ว่าจะมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ ปัญหาของการตกชิงหลิวนะครับ ก็จะมีหลากหลายแล้วแต่ละท่านนะครับ ที่ว่าจะประสบพบเจอกันเนาะบางท่านอาจจะประสบปัญหาในการใช้เหยื่อ บางท่านอาจจะประสบปัญหาในการใช้อุปกรณ์ บางท่านอาจจะประสบปัญหาในเรื่องเทคนิคนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมประสบปัญหาในเรื่องการขนครัวครับ อันนี้คือครัวเบ็ดชิงหลิวผมนะครับ เมื่อก่อนมันไม่ได้หนักขนาดนี้นะ แต่พอดีตอนนี้เนี่ยคือมันหนักขนาดเลยนะครับ โดยทางผมเป็นคนตัวน้อยนะครับ แล้วผมต้องแบกอุปกรณ์เราเนี่ยเข้าบ่อ บางเตื้อเขาผมเข้าหมายธรรมชาตินะครับ เตลไปร้อยเมตรห้าสิบเมตรเนี่ยครับผมต้องแบกครัวมันเนี่ยไปหมดเลย เพราะแต่ละอย่างก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ มีเก้าอี้ มี สวิง มีกระชัง มีกล่องทุ่น มีสาย safe มีโล มีจ้อง มี อะไรอย่างเยอะแยะมากมายเลยครับ นะซึ่งผมเองเนี่ยก็เลยคิดไอเดียอยากจะทำเก้าอี้ชิงหลิวนะครับแบบ ดี ไอ วาย ไทยประดิษฐ์ไว้ใจเองเพื่อให้ save การขนครัวให้ได้มากที่สุดนะครับ ไอเดียนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากผมและน้องเอ็ดซึ่งประสบปัญหาในการขนครัวด้วยกันนะครับสำหรับท่านใด ที่มีอุปกรณ์ชิงหลิวอยู่แล้วนะครับเป็นคนตกชิงหลิวอยู่แล้วเนี่ยก็จะใช้งบประมาณในการทำเก้าอี้ตัวนี้เนี่ย ใช้งบประมาณประมาณ สี่สิบ บาท ฟังแบบนี้นะครับเก้าอี้ชิงหลิวในราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง แต่สำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่อยากจะ ลองมาตกชิงหลิวนะครับแล้วอยากจะลองทำเก้าอี้สักตัวหนึ่งนะสามารถทำเก้าอี้ ดี ไอ วาย ได้ในเรทราคาบักเกิน สี่ร้อย บาท และซึ่งเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสำหรับหลายท่านอาจจะมองได้เลยว่าอ๋อนะครับคือมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก มันง่ายชนิดที่แบบมันง่ายจริงๆครับนะนะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดการขนครัวได้นักเลยครับก่อนที่เราจะไปทำเก้าอี้กันนะครับผมจะให้นานะไปดูถึงต้นสายปลายเหตุที่ผมเจอนะครับว่าผมมีไอเดียเกิดขึ้นจากการทำเก้าอี้ตัวนี้ได้ยังไงนะครับแล้วเก้าอี้ที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ผล มากน้อยมากใดเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผมสำหรับทริปพิเศษทริปนี้เก้าอี้ชิงหลิวตกปลาในงบแค่สี่สิบบาท สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าน้องหอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
S S S S
อย่าง
เฮามาแปลงเก้าอี้ปะ
เอ้ย
คือตอนเนี้ยอ้ายประสบปัญหาอย่างใหญ่หลวงก็คือ ตะกี้ไปบอกว่าขนครัวนะครับพ่อแม่เด้อตอนแรกอ้ายว่าจะไปเบ็ดป่าบอยมันหรอ แต่เต้าเต้าไปเอาโทรศัพท์มาแล้วลูกฟังมากี่ขนมด้วยเร็ว เร็ว
ไปเบ็ดป่าหนองผมเลย
เออไปเบ็ดแต่แปลงเก้าอี้ ไปไปป้ากับไปแดงอย่างนี้น้องหอมกับแปลงหน้าพอน้องหอมแปลงหน้าจะอู้ถึงเรื่องเบ็ดป่าปุ๊บแปลงหน้าแล้วฮะเนาะ ฮะเนาะ ไม่ใช่ครับไอเดียมันเกิดแล้วเราอยู่กันสองคนไอเดียมัน ไอเดียมันปั๊บอย่าเอ็ดพี่ยืมผัวน้องหน่อยนะ
ไม่ให้ ไม่ให้
ยืมผัวหน่อยไปทำอุปกรณ์ตกปลาหน่อยเนอะ
เฮ้ยว่ะ
น้องหอมมาฮื้อติ๊กอ่ะ ฮะอยู่ตอนนี้อยู่ที่บ้านของน้องเอสครับ กำลังปรึกษากันน้องเอสเพื่อจะไปทำอันนี้กันเอาถังใหญ่น้องเอสเนาะ บ่ได้เอาบ่
ได้หมดครับผมได้หมด
บ่
ไปเลย
มาครับนะถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำอะไรอย่างใหม่ๆกันผมลาบผมอู้กำเดียวนะผมลาบครับ ครัวหลิวนี่เป็นอย่างหนักที่สุดละคนนี้ผมก็ตัดสินใจว่าจะ อ่าเปลี่ยนจากการ เอาครัวไปนั่งๆเลยนะครับจะนั่งทางโคตรแก่นกับไอ้เต้าฮะเพราะอันกระปอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการจัดการซื้อของมานะฮะแล้วเราก็จะมาทำกันที่บ้านน้องเอสนะครับมันก็จะเป็นอ่าเก้าอี้ชิงหลิวแบบ ดี ไอ วาย นะครับเก้าอี้แบบนั่งถังนะเดี๋ยวผมจะไปหาอุปกรณ์แล้วก็มาลองทำดูฮะแล้วดูกันว่าหน้าตามันจะออกมาทรงไหนครับเพราะนี่คือ
ไปครับ
วี สอง
แม่นครับ แค่นี้ที่มีทุกอย่างที่ช่องเรามี
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านซื้อถังกันแล้วครับผมมันก็คือร้านที่เปิดขายทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ที่นี่มันบอกค่อยใหญ่เท่าใดนะครับบอกว่ามันจะเจอถังที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ ถังที่เราต้องการกันนั้นมันเป็นถังสีนะฮะคล้ายๆถังสีเลยนะ
สีอย่างเหลือง
มันไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไปร้านอื่นครับร้านอื่นต่อร้านที่สอง
ที่สาม
ร้านที่สามเลยนะ อันนี้คือร้านที่สามแล้วครับที่เรามากัน เอาละ การหาทางสักทางนึงนี่มันยากเหลือเกิน อ๋อ เยี่ยม ไม่มีหรือเปล่า
คุณอยากร้องไห้ไหม
อย่าร้องไห้ไหม มันนะคุณต้องปลอบใจตัวเอง เชื่อฉันสิ คุณคุณต้องเชื่อฉัน เยี่ยมเลย ข้างในนั้นมันมีทางแล้ว ร้านสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ขับรถจากบ้านน้องเอสตีขึ้นมาแถวบ้านผมเกือบห้าสิบกิโล เพื่อมาหาถัง ถ้าที่นี่ไม่มีก็ไม่มีที่ไหนแล้ว
ถ้าที่นี่ไม่มีก็จะไม่มีที่ไหนแล้วเอสเชื่อเชื่อสันสิ เพียงต้องเจอดิ มีแน่นอน เนี่ย อย่าคือ นี่ไงมาถึงก็เจอเลย นี่แหละครับที่เราต้องการ นี่ผมต้องการแบบนี้ สามสิบเก้าบาทเองครับนะนะ เห็นไหม เนี่ยเรามาถูกที่แล้วเนี่ยเอาถังใหม่ๆเฮ้ยไอ้เต้าเนี่ยเหรอไอ้เต้ามันงอแงนะ อ่าใช่ไหมมันก็ ลองถ้าลองนั่งดูมันก็ก็ไม่ได้แย่อะ นี่มันหรอ โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะลองลองลองแบบแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้แบบนี้เฮ้ย โอ้ย โอ
โอ้ไปไปไป
้ โอ้ จบจบจบไปครับไป ณตอนนี้นะครับก็ได้เดินทางมาถึงบ้านน้องเอ็กกันแล้วครับหลังจากที่เราไปโตยซ้อหาทางกันมานะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะมาทำเก้าอี้ ดี ไอ วาย รุ่นประหยัดของเรานะครับก็จะมีดังนี้ครับ มี อ่าเป็นท้องว่าตัวจับเรานะครับตัวจับเรานี่ก็ถ้าท่านใดมีอันเก่าก็ใช้อันเก่านะครับก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะนี่ผมเอามาจากตัวที่เป็นเก้าอี้นะครับแต่ถ้าใช้เป็นตัวแบบนี้นะครับจะดีแล้วก็จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะมี ปากกาเมจิกนะครับสว่านอันโตนะครับ สว่านอันโตนี่จากของน้องเอสนะครับท่านใดที่แบบมีสว่านก็ใช้เล็กกลลนไฟก็ได้เหมือนกันครับชิ้นสุดท้ายของเราก็คือถัง ถังตัวนี้ ซื้อมาในราคา
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทประมาณสามสิบเก้าบาทครับถึงเวลาเริ่มทำกันแล้วครับผมขั้นตอนแรกนะครับ นำถังมานะ สำหรับถังตัวนี้นะครับจุดที่เราจะเอาไว้กันเนี่ยก็คือจะจุดบริเวณนี้ครับ โดยวิธีแรกเลยเราก็เอาตัว เราเรามานะครับ จิ้มไว้ น่าจะประมาณกลางๆก็ต้องดูแบ่งครึ่งกลางพอดีประมาณนี้ครับระหว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระหว่างหู
กลางมินิ
อ่ากลางไปไหนอ่าระหว่างหูทั้งสองข้างนะครับ
มินิ
เอาตัวนี้มาใส่แบบนี้เลยนะ เอาละวิธีที่จะทำให้มันตรงที่สุดนะครับ ปากกาเมจิกเขาจิ้มเลยทีนี้
ใส่เลยเนาะ
จิ้มเลย ชึบ
นี่เนาะ
อ่าฮะ
อ่ะ
อ่า
โอเค
ต่อไปก็สว่านเข้ายอกครับ
<laughs> หยอกหยอกเลยเนาะครับ
สว่านยอกเลยง่ายๆ
โอ้
อ๋อครับ
มันต้องควานหูหน่อย
หลังจากที่เราได้รูแล้วนะครับทำการค้อนรูเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานำตัวที่ ที่เราตั้งไว้นะครับก็คือตัวที่เป็นตัวเลื่อนนะครับสำหรับงานเก้าอี้นะ ตัวนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับปีกผีเสื้อนะครับนี่พร้อมกับปีกผีเสื้อตัวนี้เลย นะเราจะเอามาใส่นะครับเดี๋ยวตัวนี้ใส่ข้างใน
ใส่ไปเลยนะครับ
ใส่ไปเลยครับผม นี่
นี่
มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็นำ ตัวจับเรามาใส่ได้เลยครับ น่า
นี่
รับรอง
แน่น
แน่น แล้วก็หมุนเข้าไปเลย
หืมหืมเอาแป๊บเลย
เออเอาแป๊บเลยครับนี่น้องเอสใส่ไปเลยเต็มเต็ม steam ครับ เบาไอ้เบาเบา
อ่าโอ้
ดูสิครับแค่นี้ ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยโอ้ต่อไปเรามาลองของจริงกันฮะ
ประหยัดตัว
ประหยัดด้วย แม่ไอ้เต้าไอ้เต้ายิ้มเลยไอ้เต้ายิ้ม
นะครับลองปิดฝา
เต้ายิ้มครับเต้ายิ้มอ่ะเดี๋ยวลองปิดฝาดู อ่าปิดปิดฝาได้นะครับปิดฝาได้นะอาเอสนั่งเอาเราเข้าใส่เลย
นี่
อ่าลองดูครับลองดูพระเอกพระเอกพระเอก
พระเอกครับผมขั้นตอนพระเอก
จับเราเลยยืดไปเลยแบบสี่ห้าเอสกำลังใส่ครับ เวลามาเฮาเลยทีนี้
โอ้หอมต้องได้แบกเก้าอี้อะไรอีกอะ
<laughs> ยกถังอย่างเดียวเนาะ
ยกถังอย่างเดียวครับ นี่
นี่ เอาดูเนาะอ่า
<laughs> นี่ระยะอย่างครับนี่สี่ห้ากะ
อันนี้สี่ห้าสี่ห้า อ้าว ลองดูลองดู
เนี่ย
เอาขึ้นให้มันสุดๆไปเลยอ่าเผื่อเผื่อเอียงเผื่อเอียง
อ่า
อ่าแล้วตัวนี้เอาขึ้นอีกหน่อยนึง อ้าว อันนี้นะฮะอันนี้คือ เราสามารถละ นะ
ไอ้ยะ
ต่อไปฮะปัญหาต่อไป
ก็คือ
เอ๊ะเรายืนเนาะนี่ นี่คือปัญหาต่อไปนะครับปัญหาของเราต่อไปก็คือเวลาเราลุกเนี่ยมันจะทวงน้ำหนักไปตั้งหน้านะครับ
แต่เราไม่ได้ใส่ของนะครับ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ของนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราใส่ของเข้าไปเนี่ย มันจะสามารถพยุงได้ไหมนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับครัวใส่นะครับเอาของใส่ในนี้นะ ปึ๊บ เนี่ยฮะฮะ ลองดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาของใส่นะครับ ของใส่หนึ่งชิ้นยังไม่เท่าไหร่นะเราลองเอาของใส่เข้าไปนะฮะ
สว่าน
บ้านอ่ะนี่เราเราของแบบของตกปลาเราเลยอ่ะที่แบบหนักๆอ่ะ
น้ำหนึ่งขวด
น้ำหนึ่งขวดเออน้ำน้ำกินน้ำกิน
เออ ลองน้ำเลย
เอาน้ำกินมาเลยครับเอาน้ำใส่สองขวดก็ได้ครับเวลาเขาไปเบ็ดป่าเขาต้องการน้ำอยู่แล้วนะ
อ้าว
เอาน้ำเขาใส่ครับนี่
ปกติเลย
นี่เลยครับ ไม่เอียง นะ
<laughs>
มันอาจจะเอียงนิดนึงครับแต่เวลาเราลุกมันก็มันก็คงแบบไม่แย่นะแต่สำหรับ
ผม ผมกล้าพูดได้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักตกปลาจะไม่ค่อยลุกจากที่นั่ง
เออไม่ค่อยลุกนะ เดี๋ยวเราดูนะถ้านั่งนะยกตัวอย่างเช่นถ้าถ้าเกิดผมนั่งนะ ผมนั่งแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าแบบมีเหตุจำเป็นนะมีเหตุจำเป็นต้องลุกยกอย่างเช่นว่า
หน้าดินติด
อ่า ป่าติดหลิวยกหลิวปุ๊บป่าติดต้องปล่อยเซนะ ลุกปุ๊บเก้าอี้อยู่อย่างเก่านะครับเก้าอี้อย่างเก่าเขาไปเยอะ
อันนี้อันนี้
อ่าเยอะเยอะเยอะอ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ายกใหญ่ประมาณนี้แล้วอย่างอย่างที่สองนะกรณีที่สองที่หน้าตัวป่าว่าจะลุกกันนะก็คือ
ลูกไปเยี่ยว
อ่าลุกลุกไปเหี่ยวครับ
ลูกไปฉี่
เอาเอาเบสละไว้อีกนะฮะแล้วก็ลุกไปเหี่ยวนะ ลุกไปเหี่ยวปุ๊บก็ มันก็ไม่ได้ตกนักนะฮะมันมันไม่ได้แอนนักนะ ของในนี้ถ้าเอามีของไว้ไว้ในนี้นะครับ น่าจะเอาอยู่นะฮะ แล้วก็มีอีกวิธีนึงนะครับก็คือการ ทำอ่าตัวยึดลักนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคือผมเองไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะคิดถึงแค่ว่าเวลาเรา เอาของเข้าใส่นะครับคือมันมีน้ำหนักสักหน่อยเนี่ยก็สามารถอยู่ได้แล้วนะแต่ปกติแล้วถ้าเอาอย่างนี้ไปเล่นนะครับก็เล่นประมาณสักสองเจ็ดสามหกก็น่าอยู่แล้วครับแต่การสี่ห้านี่คือมันหนักนะครับ มันหนักนะด้วยตัวกันเบสเนี่ยก็หนักละ เราก็หนักมาก ถ้าเกิดทำเป็นเราธรรมดาล่ะ อ่าเดี๋ยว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 ลองลองดูกันครับถ้าเป็นเราธรรมดานะมันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะ เราสูงมาก ตัวนี้ค่อนข้างจะหนักเลย ถ้าเป็นเราธรรมดานี่ไอ้บอกตรงว่าอยู่เอสอยู่กึกเลยแหละ มันต้องทดลองดิงานอย่างนี้เนาะ
แม่นครับ
มันต้องทดลองถึงจะรู้ มา
อยู่อ่ะผมว่า ลุกลุก
โอ้โหแทบแทบจะบักขยับเลยด้วยน้ำหนักของเราที่เบาขึ้นนะฮะอุ้ย ว่าแทบจะบักขยับเลยครับโอเคแล้วนะเนี่ย อ่ะ อ๋อ นี่แหละฮะ ผลประกอบการ สำเร็จไปได้ด้วยดีครับถ้าเราไปเจอสถานการณ์จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะถ้าผมอู้ไปเนี่ยมันอาจจะบาหันภาพเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราไปเบ็ดป่าเราต้องใจอย่างกันพ้องนะครับและของที่ใจเนี่ย มันจำเป็นหรือไม่ไปดูกันครับ อ่านี่ก็ได้ อ่ะดูครับนะนี่แหละเลยนะฮะในถังเปล่าของเราเวลาเราจะออกไปโต๊ะชิงหลิวนะสิ่งแรกที่ควรจะมีก็คือนี่ครับมันคือน้ำเปล่ามันจำเป็นต้องมีคนเราต้องกินน้ำต่อไปนะฮะนี่ มันคือแว่นตาทรงจ้าบครับ
แว่นตาการปาล์ม
แว่นตากันปาล์มนะเอาไว้แบบสำหรับท่านที่โต๊ะชิงหลิวนะแนะนำเพื่อมีแว่นตาไว้นะครับต่อไปนะครับอาจจะมีผ้าเช็ดมือนะครับอันนี้ต้องใจอยู่แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ออกตกป่านะจะมีต้องมีผ้าเช็ดมือนะฮะอาจจะมีพวก กล่องอุปกรณ์นะครับกล่องขนมก็ได้นะเป็นพวกที่เราจะเอาไปใช้นะครับจำพวกแบบ อ่ะสายตะขอ stopper ต่างๆนะครับอ่ะอันนี้เราต้องใช้แน่นอนอยู่แล้ว เราจะเอาสาย stopper นี้ใส่เข้าไปนะฮะอ่ะ ต่อไปก็มีครีมดีๆสักอันนึงครับอ่าเอาไว้เพื่อปลดปลาเอาไว้กีบห่านกีบนี่นะครับอ่าได้ใจแน่นอนต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย สาย safe นะครับ เวลาโดนปลาใหญ่นะต้องใช้สาย safe อยู่แล้วนะครับ อาจจะมีถาดอาหารนะครับเอาไว้ผสมอาหารนะโอ้ใส่ไปเลย นี่ เฟี้ยวเงาะครับรับรอง อ่าเห็นไหมแค่นี้ก็ไปแล้วสองสามอย่างแล้ว โอ้ยใส่ยังไงดี อ่าอย่างนี้ใส่แบบนี้ก็ได้ต่อไปนะฮะอาจจะต้องมี โลเก็บสายดีๆนะครับอ่าใส่เข้าไปเลย แน่นอนสำหรับสายไนท์ทุกท่านต้องมีนะครับ ไฟฉายที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนเบ็ดป่านะถ้าเขาไปเบ็ดป่าแล้วเขาแบบมีเหยื่อนะครับมันก็แค่นั้นนะ นั้นแล้วเขาจะต้องมีเหยื่อดีๆติดไว้นะครับสักสองถุง นะ มีเหยื่อดีๆติดไว้สองถุงนะฮะ แนะนำบันโจครับ นะใส่เข้าไปเลยนะฮะสองถุงดูอ่า ปังโลกับบันโจนะฮะต่อไปนะฮะเราลองดูว่าถ้าเราเก็บนะครับนี่ นี่ตัวนี้อ่ามันคือเรานะอันนี้คือเราสั้นนะครับ ถ้าเวลาเราเก็บเราสั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ดูฮะ โอ้โห เนี่ยคือ
จับของน้องพอหลี
คุณมีแค่นี้ฮะเนี่ยคุณเดินไปเข้าบ่อคุณเดินเข้าบ่อคุณไปอย่างนี้เลยครับ
คำเดียวจบครับ
อาจจะแบกจ้องสักอันนึงฮะอาจจะแบกจ้องสักอันนึงไม่ก็ ไม่ก็ไอ้กันเบ็ดชิงหลิวนะครับสักอันนึงคุณทำนี้แล้วคุณก็เดินเข้าไป
กระชัง
ตกป่าได้เลยครับ เวลามาถึงที่พวกก็แกะออกมาเลยครับ แกะออกมาก็เอาเลยอ่ะ เอาเราตั้งเลยครับนะดูที่มันมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายและมันแสนจะง่ายอ่ะ ดูสิครับมันเป็นอะไรที่แบบ มันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดเลยนะเนี่ย โอ้ ดูสิ เนี่ยก็ตั้งนี่เลยมันแน่นเฮ้ย โอเค ลองดูก่อนนะครับนี่ ผมก็ เอาถาดอาหารออกมานะครับ เอาอาหารออกมา ใส่เซฟครับ ถาดอาหารนะ ลงตกปลา ครับ เอาอาหารมาสักถุงนึง ดูฮะ ประมาณนี้นะ ถาดอาหารก็วางไว้ตามหน้านี่เลยครับสายเซฟนะวางกับขี้ดินนี่ครับ อาหารผสมเซตนะฮะ เราใส่นะครับเบ็ดอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ
ไปเดี๋ยวไปป้าของแท้เอา
เนี่ยฮะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ใส่เบ็ดปุ๊บก็คือจบเลย เวลาจะเก็บนะครับเวลาจะเก็บ คุณก็บัดต้องอะไรมากเลย บีบมาปุ๊บ ถอดเรานะฮะเก็บเบ็ดเรียบร้อยนะ เก็บเข้าไปนะครับไม่ต้องขึ้นอย่างเลยนะครับ ฟางลงไป ฟางลงไป เอาฝา ฝาเข้าปิดนะครับ โอเคครับไปปิดบ้าน จบครับจบมาต้องอย่างเลย มาเดี๋ยวไปรอของแต้กัน นั่นคือจุดหมายของเราครับตอนนี้เรามาทดลองงานแต้กัน พูดครับ ในป่าครัวข้าวโพดพูดนะ และนี่คือสิ่งที่เราต้องเอาไปนะครับ กระเป๋านะครับเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ถ่ายทำนะฮะพวก power bank กล้องนะครับขากล้องต่างๆนะรวมถึงกับข้าวกับป๋านะครับส่วนอุปกรณ์ชิงหลิวเฮาก็จะมีมุ้งอี้นะครับ กับกระชังหนึ่งอันนะครับ โอเคฮะมีเก้าอี้มาได้นะครับเนี่ย ดูเนี่ย มันง่ายนะครับถ้ามีจ้องนะครับก็น่าจะสปายจ้องไปสองอันก็น่าจะจบแล้วนะ นี่แค่นี้เอง ดูว่ามันสบายนะสะดวกสบายแต่ตอนตกเป็นได้ผมพูดได้ไปลองดูกัน
บายคณะครับ
ไป <laughs> แค่นี้แหละ มา ระยะทางไกลแค่ไหนเราก็ไม่กลัวเพราะเราแบกถังมาแก่นเดียว <laughs> ถ้าเป็นเก้าอี้ <laughs> ลากไป โคยลุมปุ่มปุ๊กอ่ะ
รับแล้วหมูแต่พี่มันรับกันนะวิ่งรับแล้ว
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าหนองผมครับ โอ้ย
เนี่ยครับไอ้พวกเป็นเราเป็นขาตั้งเราเขาจะเอาใส่ในกระเป๋าจ้องไปนะครับ เนี่ยครับ ถึงขั้นตอนการประกอบขัวเบ็ดกำ เอาสายเซฟออกมานะฮะ นี่ เอาโลเล็กๆออกมา แล้วก็ผ้าเช็ดมือครับ นี่ โอเค เออเอาหน้าเป็นถาดก็ได้ดีเปิ้ลเอาไว้ใส่อาหาร อันนี้คือถุงที่เก็บไว้ ยัดเข้าไปในนี้เลยไม่ต้องกลัวหายครับ ต่อไปก็ เคลียร์ครัวได้นะ โอ้ เก้าอี้แบบมินิมอลครับนะนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ มันดูแล้วมันเข้าท่ากว่าอีกอะ ดูสิ มันจ้าบเลยอะ สำหรับท่านใดที่อยากไปลองทำนะฮะไปลองทำได้เลยนะ อันนี้ผมขอตั้งชื่อให้มันว่าเก้าอี้แบบมินิมอลครับผมเก้าอี้แบบมินิมอลเก้าอี้แบบง่ายๆครับ สบายๆสไตล์มูจิ โอ้ถ้าเป็นสองเจ็ดนี่ครับน้ำหนักได้สบายครับนี่
นั่นลองลูกอ่ะ
นี่ นี่ผมได้ลูกแล้วนี่ครับนี่เห็นไหมผมลูกแล้วบะปิวด้วยบะคว่ำบะงายด้วย
ไอ้เหี้ย
เอ็ดเอ็ดบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจเอ็ดบอกน่าสนใจ อืม อันนี้เดี๋ยวเขาปรับก่อนนะ เห็นไหมฮะมันค่อนข้างจะแสนง่ายนี่ผมอยากจะขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ครับ ผมต้องปรับตัวนี้ขึ้นมาเลย อืม น่าจะประมาณนี้
ปอบไปได้วะเนี่ย
โอ้แต่ถ้าปรับได้ก็ได้นี่ครับ
เยอะครับ